คำว่า free กับ fee ต่างกันยังไงรู้ไหมคะ นักเรียนอย่างงงนะคะคำว่า free ที่เป็น F R E E เนี่ยมันแปลว่าไม่เสียตังค์อะนะคะ free แต่ F E E fee ตัวนี้จะแปลว่าค่าธรรมเนียมค่ะ ตลกไหม อันนี้ฟรีไม่เสียตังค์เพราะมันมี R ส่วนอันนี้ไม่มี R อ่านว่า fee แปลว่าค่าธรรมเนียมค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ มาลองแต่งประโยคที่ใช้คำว่า free ดูนะคะ ที่แปลว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะค่ะ ตั๋วคอนเสิร์ตเนี้ยฟรีนะ The concert ticket are free free F R E E อันเนี้ยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ หรืออาจจะแปลว่าเป็นอิสระก็ได้นะคะ เช่น เธอรู้สึกเป็นอิสระหลังจากที่ลาออกจากงานไป นักเรียนจะแต่งประโยคว่ายังไงคะ เธอรู้สึกเป็นอิสระก็ she felt free หลังจากที่ลาออกจากงาน after quitting her job เธอรู้สึกอิสระ <laughs> แน่นอนค่ะ ไม่ทำงานก็เป็นอิสระเนาะะมาลองแต่งประโยคที่ใช้ fee ที่แปลว่าค่าธรรมเนียมกันนะคะ F E E fee อืม ตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์นี้ราคา หนึ่งร้อย บาทอ่ะจะแต่งว่าไงคะ The entrance fee อันนี้ค่าธรรมเนียมเข้านะคะ is one hundred baht ราคา หนึ่งร้อย บาท fee ตรงนี้เป็นค่าธรรมเนียมนะคะ อีกสักตัวอย่างนะคะ มีค่าธรรมเนียมการจ่ายล่าช้าสำหรับบิลอันนี้ ค่าธรรมเนียมคือ fee F E E เนาะ แต่งว่าไง คำว่ามีขึ้นต้นประโยคนะคะ There is a late payment fee for overdue bills. A late payment fee ก็คือค่าธรรมเนียมที่เราจ่ายช้าใช่ไหมคะ late ไปเนาะ for overdue bills overdue คือการที่เราเนี่ยจ่ายเลยเวลาไปแล้วอะค่ะนักเรียนลองแต่งประโยคเองนะคะ ที่จอดรถฟรีสำหรับลูกค้าจะพูดว่าไงคะ ที่จอดรถคือ parking lot นะคะ The parking lot is free F R E E free for customers เห็นไหมอันนี้ใช้ free ไม่อ่ะมาดูข้อนี้กันนะคะ นักเรียนจะเติม free หรือ fee พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ คุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนิดหน่อยที่จะลงเรียนคอร์สนี้ You need to pay a small to enroll in the course. ฟรีหรือ fee คะแหมง่ายจังเลย <laughs> อย่าลืมพิมพ์ไว้นะคะ จริงอยากให้พิมพ์คำว่า free เนี่ยแปลว่าไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ fee F E E เนี่ยแปลว่าค่าธรรมเนียมนะคะแล้วมีจะได้จำได้นะ ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้พิมพ์ประโยคที่คุณให้เป็นการบ้านนะคะ ไปทั้งประโยคเลยจะได้จำได้เอาไปใช้ถูกนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจแล้วก็แชร์ไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณหนุ่มนะ แต่ถ้าใครอยากเรียนภาษาอังกฤษมีคอร์สอยู่นะคะ ทักมาสอบถามภาษาอังกฤษก็ได้นะ อยากเก่งภาษาอังกฤษแล้วนะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน <laughs> วันนี้กินอาหาร healthy มากเลย ไว้เจอกันคลิปหน้า bye.